สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบกันตัวนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ลุงพลก็เอาเฮ็ดกรงผสมกรงไม้แล้วครับผมเฮ็ดแล้วตั้งเมื่อคืนนะครับเอาขึ้นห้อย ก็เตรียมไว้แล้วครับ ไปขอนแก่นก็จะได้จับนกจับนังเขา กรงผสม มีทั้งเบิดตัวนี้ก็สี่ใบแต่ว่า แต่ใบละ2ช่องก็เป็น8ช่อง8กรงแล้วครับโอ้ ผมก็เอาขึ้นเดี๋ยวกำลังเตรียมอาหารใส่อยู่ครับ สิใหญ่ของเขาแขก คู่นี้เข้าไป คู่นี้ฟักแล้วตัวหนึ่งทับลูกไต ก็ได้ลูกถึงหลายกอกแล้วจังได้วุทับลูกงวนนี่โอ้แม่นี่ก็สุดรังไข่สุดแล้วครับ เตรียม นี่ให้น้ำก็เอาที่ให้น้ำไก่ใส่ให้ก่อนละครับ ก่อนสี เดินทางขอนแก่นลุงพลก็สี เอาถัง ตัวนี้ครับ ถัง20 ลิตรนี่ ถัง20 ลิตร เดี๋ยวตั้งทึ่งนี่แหละครับเดี๋ยวจะไม่มาห้องดีๆตั้ง แล้วก็เจาะ ต่อทอออกมาครับมีว่าวตรงนี้ ต่อทอเรามาแยก ท่อ PVC แหละครับบ่ซั่นเดี๋ยวหนูคันเป็นท่อยางเดี๋ยวหนูกัดขาด มาแยกหมองนี้แล้วก็ลงซ้ายขวา ลงซ้ายขวามีว่าว มันนั้นเขาก็ หลังจากท่อ PVC ลงไปก็สิเป็น ต่ออาจติดต่อเป็นสายยางลงไปครับ ตัวนี้ก็เจาะ ตัวนี้ก็สิเจาะแล้วก็ฝังท่อลง เอาซิลิโคนยิงให้มันเกิดสูญญากาศแหละครับบ่ให้มีอากาศ เวลา เราใส่น้ำไปในนี้ ใส่น้ำเข้าไปก่อนแล้วก็ เปิดก๊อก ให้น้ำไหลเข้ามาในตัวนี้ให้มันเต็มแล้วครับพอมันเต็มปุ๊บเราก็ปิดก๊อกทั้งสองด้าน แล้วทีนี้ก็เติมน้ำให้มันเต็มถัง ไอ้20 ลิตรนี่แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาให้สนิทบ่ให้อากาศเข้าให้มันเกิดสุญญากาศนะครับผม น้ำก็สิบ่ไหล ก็คือ พูดง่ายๆก็คือตัวให้น้ำไก่ตัวนี้ตัวหนึงนั่นแหละ แต่ว่าเติมน้ำด้วยถัง200ถัง20ลิตรตัวนี้ เวลาไก่เวลานกกินน้ำแห้งปุ๊บก็สิไหลลงไหลลงเรื่อยๆครับ เพราะว่าคนบ่อยู่ หลายมื้อผมสิไปขอนแก่นก็โอ้เป็นเดือน2เดือนพุ่นละ ต้องหาวิธีเฮ็ดล่ะครับ ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ทุกกรงครับ ส่วนนกชานผมจะเอาไปนำ5-6ตัว มารอติดตามเบิ่ง มันสิ ได้ผลเป็นประการใด น่าสิ work อยู่หรอครับ แต่ก่อนผม เฮ็ดที่ใส่น้ำ แบบนี้ มันก็ใส่ได้อยู่ครับผม แต่ว่าน้ำม้วนนี้ไปหลาย ไปอาจจะเดือน2เดือนไปโดน มันก็ต้องถังใหญ่แน่ล่ะครับ อาหารก็ ใส่ขวดโค้กนอนไว้จังซี่ล่ะ แต่ว่าสิมีตัวเสริม ตัวเสริมก็คือ คิดอยู่สองจิตสองใจ คันสิเป็นขวดตั้งเติมลงก็มันก็คือสิได้น้อยแต่บุนี่ ขวดหนึ่ง คือสิตั้งข้างเทิงแล้วต่อสายยางลงหั่น สายยางเส้นใหญ่ เวลามันตอดกินบกมันก็สิไหลลงเองครับพี่น้อง ก็สิคล้ายๆกันกับไอ้ที่เฮ็ดนั่นล่ะ คล้ายๆกับตัวนี้แหละครับ นี่ตัวนี้มันไหลไปด้านข้างแต่ว่า เสร็จใหม่ที่เอาลงตรงๆเลย เอาปากไปจูเกือบจูให้มันห่างจากประมาณ เส้น2เส้น ห่างหลายมันออกมาหลายนกก็เคลียร์ถิ่มครับ นี่ก็เลยลูกก็เลย อีกหน่วยหนึ่งบ่ฟักอีกหน่วยหนึ่งฟักได้2 มื้อ ทับตายจ่อยว่ามึงมื้อเช้านี่ สิใหญ่เขากรงเนี่ยนกเขาแขก อันนี้ก็ป้าลอยว่าท่าน ผัวเมียเขาเหรอครับคู่เขาแต่ว่าเขาว่าท่านชินครับได้มาจากป่า ส่วน มาเล่ลอยพี่น้อย เข้าไปที่แรก ตัวแม่กับคืนตีตัวผู้อยู่แต่ตัวผู้กระโดดขึ้นโค้มได้เทื่อนึง แต่หลังจากนั้นครับ เขาใกล้ตัวแม่บ่ได้เลยครับตัวแม่ไล่ตี สร้างเป็น ไอตอนเทียบก็นกป่าเขาผสมเลยตัวผู้มาเล่ลอยมาไล่ตีนกป่าอันนี้นกแม่มาเล่ลอยไล่ตีนกผู้วันนี้ ที่ได้จับออกแล้วครับ ได้จับออกจากกัน ตัวผู้แล้วเอาไปขึ้นชั้นครับ โอ้แล้วมาขึ้นชานนี่ก็กำลังเฮ็ดอยู่นี่ครับชานนี่ อันนี้ของลูกค้าสั่งโดนแล้วล่ะครับบ่มีเวลาเฮ็ดให้ คนอยู่บุรีรัมย์นี่แหละครับ นี่ของเจ้าของก็สิเฮ็ดใส่ ตัวมาเล่ลอยแหละครับผม นกเขา มือปืนตัวนี้ ฟักนกเขาใหญ่ครับฟักออกมาแล้วตัวหนึ่งครับ มึงบ่อยากรบกวนเขาปานใด อีกไข่หนึ่งว่าท่านฟัก มื้ออื่นน่าสิฟักครับ ปล่อยเขาเลี้ยงลูกเองนั่นเศษไข่ตกลงมา ปล่อยเขาเลี้ยงลูกเองแค่4-5 มื้อแล้วค่อยจับออกมาป้อนครับ อีหลีแล้วก็ให้เขาเลี้ยงจนใหญ่ก็ได้แต่ว่าเขาออกมาป้อนเพราะว่าให้เกิดความคุ้นเคยกับนกลูกนกแล้วครับผม ครับก็มารอติดตามเบิ่งแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลุงพนธ์ขอจบส่ำนี้แล้วครับโชคดีมีเงินใส่อยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนครับสวัสดีครับ